ดังนั้นพวกเราที่พูดว่าอาการเกิดดับ ที่หลวงพ่อพูดให้มาเป็นขั้นเป็นตอนมา ที่อาการเกิดดับที่หลวงพ่อพูดนั้นคือมันต้องเป็น ต้องรู้ต้องเห็นต้องเข้าใจต้องสัมผัสแนบแน่นกับสิ่งเหล่านั้น ตอนนี้ก็เลยมาพูดเรื่องนี้ก่อนว่า ผู้ใดรู้สภาพอาการเกิดดับนั้นมีอานิสงส์มากท่านว่าอย่างนั้น คนเกิดมา100 วันพันปีก็ตาม ถ้าหากว่าไม่รู้สภาพหรือภาวะอาการเกิดดับอันนั้น ชีวิตของคนนั้น เป็นหมันเป็นโมฆะ คำว่าเป็นหมันเป็นโมฆะก็หมายถึงว่า ได้ผลไม่สมบูรณ์หรือไม่ได้ผลว่าอย่างนั้นก็ได้ เกิดมา100 วันพันปีก็ตาม สู้เด็กคนเดียวเกิดเด็กคนนั้นเกิดมาเพียงวันเดียว รู้สภาพหรือภาวะอาการเกิดดับเช่นนั้น คนนั้นน่ะเกิดมาเพียงวันเดียวรู้เห็นเข้าใจสภาพอาการเกิดดับแนบแน่นกับสิ่งเหล่านั้นคนนั้นดีกว่า มีอายุเป็นเพียงวันเดียวนะดีกว่ามีประโยชน์กว่ามีค่ากว่า คนเกิดมา100 ปีนั้นมันว่าอย่างนั้น บัดนี้ในทางพระสงฆ์ก็เช่นเดียวกันท่านว่า บวชมาได้อายุ100 พรรษา แต่คนบวชมาอายุ100 พรรษานั้นไม่รู้จักสภาพภาวะอาการเกิดดับ ไม่ได้สัมผัสและไม่ได้รู้อันนั้น การบวชผู้นั้นน่ะ เป็นหมันเป็นโมฆะเหมือนกัน ไม่มีประโยชน์เลยท่านว่าอย่างในทางพระพุทธศาสนานี้ท่านว่าอย่างนั้น วันนี้บุคคลที่บวชมาเพียงวันเดียวรู้เห็นเข้าใจสัมผัสแนบแน่นกับสิ่งเหล่านั้น อันบุคคลบวชมาเพียงวันเดียวนั้นน่ะมีค่ามีราคามากกว่าบุคคลที่บวชมา100 ปี100 พรรษานั้นท่านว่าอย่างนั้น อันนี้ให้เข้าใจว่าคือว่ามันเป็นคำพูด วันนี้คนก็เลยไปตีความหมายว่าอาการเกิดดับต้องเป็นอย่างนั้นอาการเกิดดับมันต้องเป็นอย่างนี้เนี่ยเข้าใจอย่างนั้น อันที่ผมพูดตอนเช้าเนี่ยทุกคนต้องประสบอันนี้อันนี้อาการเกิดดับอันนี้มีค่ามาก เพราะว่า มันขาดออกจากกันแล้วเราจะรู้เองคนอื่นรู้กับเราไม่ได้ เมื่อมันขาดออกจากกันแล้ว เราก็รู้จักมันขาดออกจากกันแล้วบัดนี้ มีอาจารย์หลายอาจารย์ที่บอกว่าคนที่พูดถึงที่สุดแล้วไม่มีกิเลสแล้วนั้นตายแล้วไม่ต้องมาเกิดอีกนะ ท่านว่าอย่างนั้นบัดนี้คนที่ยังมีกิเลสอยู่ตายต้องมาเกิดอีกนะอันนี้ก็มีความหมายไม่เหมือนกัน หลวงพ่อเคยพูดหลายครั้งว่าอายตนะ คนยังมีอายตนะอยู่มันต้องเกิด คนถ้าไม่มีอายตนะแล้วไม่ต้องเกิด อันนี้นี่ก็คนอาจจะฟังไม่ถูกก็ได้ หรือจะถูกก็ได้ ตอนนี้ก็เลยมาพูดเรื่อง พระอริยเจ้าหรือพระอรหันต์หรือพระพุทธเจ้าก็ตาม พ่อแม่ครูบาอาจารย์เล่าให้ฟังอย่างนี้ มีฝ้ายเส้นเดียวเส้นไหมเส้นเดียวมาขึงไว้ที่ตรงกลางเนี่ย แล้วก็พระอรหันต์นอนข้างนี้ บัดนี้สตรีเพศนอนข้างนี้ ก็นอนได้ไม่เป็นไร ก็แสดงว่ามันขาดหมดแล้ว คือสิ่งนั้นมันหมดแล้วเดี๋ยวว่ามันเข้าสู่สภาพของมันแล้ว เรื่องนี้มันต้องเป็นแล้วยังจะมีญาณเข้ามารู้ อันนี้เป็นจุดสำคัญทุกคนต้องมาที่นี่ ที่พูดตอนเช้าเนี่ยถ้าหากไม่มาที่นี่แสดงว่าคนนั้นน่ะ จะดำมืดไปเลย จะไม่มีความสว่างในใจเลย เมื่อไม่มีความสว่างในใจจะมีค่ามีราคาอะไร คนมืดอยู่ในใจแล้วท่านว่าอย่างนั้น คือมันไม่มีประโยชน์อะไรเลย เรื่องรูปนามนี่ก็ดีอยู่แล้วเนี่ยเรื่องปรมัตถ์ก็ดีอยู่แล้วเมื่อยังไม่ถึงจุดนี้แหละ เรียกว่าราคาเรายังน้อยมาก ยังไม่สมบูรณ์ใช่ว่าการทานให้นก ให้สัตว์เดรัจฉานก็ได้บุญเหมือนกัน การทานน่ะได้เหมือนกัน เรื่องทานวัตถุหรือสละโทสะโมหะโลภะก็ตาม จะว่ายังไงก็ตามอันนี้เป็นเรื่องทาน หรือจะทานให้คนผู้ศีลก็ตาม ทานให้ผู้มีศีลก็ตาม ทานให้สมณเณรก็ตาม ทานให้พระปัจเจกพุทธก็ตามทานให้พระพุทธเจ้าก็ตามอันนั้นนั่นเป็นคำพูด เมื่ออันนี้ยังไม่ขาดอยู่ซื่อว่ายังมืดอยู่ในใจเรื่องการทานก็เช่นเดียวกัน เมื่ออันนี้ขาดเสร็จแล้วเราจะรู้จักว่าพระพุทธเจ้าตัดผมครั้งเดียวตัดอันนี้ ไม่ใช่อื่นไกลเลย แต่ทุกคนเนี่ยเรียกว่าสัจธรรมต้องประสบอันนี้อุบัติเหตุก็ต้องประสบอันนี้ คำว่าอุบัติเหตุนะสมมุติเอานะเนี่ยเป็นยังไง คำว่าอุบัติเหตุอะไรสัน รถคว่ำรถซน หรือว่าอะไรตกตายมาเนี่ยเป็นอุบัติเหตุกับเจ้า อันนั้นก็ทุกข์เหมือนกันคำว่าอุบัติเหตุเนี่ยทุกคนต้องประสบจริงๆหลวงพ่อเคยพูดมาหลายครั้ง คนต้องประสบสิ่งนี้แล้วอย่างน้อยต้อง5 นาทีหรือวินาทีเดียวแล้วก็จะหมดลมหายใจได้ เมื่อเราไม่เคยรู้อันเนี้ยเราจะไม่รู้เลย ดังนั้นทุกคนต้องประสบอันนี้เลยว่าสัจธรรมแท้ไม่เปลี่ยนแปลงไม่แปรผันจะรู้ก็ต้องเป็นอย่างนั้นไม่รู้ก็ต้องเป็นอย่างนั้นแต่ว่าอันที่พูดมาเนี่ยมันหลายเขารูปนามเนี่ยจะรู้มันก็ต้องเป็นอย่างนี้ไม่รู้ก็ต้องเป็นอย่างนี้เนี่ย พริบตาเนี่ยอันนี้มันก็เป็นคำเดียวกันแต่ว่ามันยาวอย่างว่าสัญญาความหมายรู้จำได้เนี่ย มันเป็นสัญญาเพียงจำมาเท่านั้นเองไม่ใช่เป็นสัญญาตัวนั้นจริงๆถ้าเป็นสัญญาอันนั้นธรรมชาติกฎธรรมชาติมันจริงๆแล้ว มันจะไม่เปลี่ยนแปลงไม่แปรผัน อันนี้ทุกคนเนี่ยหลวงพ่อกล้าได้ว่า ต้องตายทุกคนเนี่ยอันนี้ก็เป็นสัจจะธรรมแท้เนี่ยอันนี้เป็นเรื่องสมมุติ แต่ว่าสัจจะตัวนั้นกับตัวนี้มันคล้ายคือกันแต่จำเป็นตัวนั้นว่าไม่ได้จำเป็นต้องเอาตัวนี้มาพูดมันเป็นอย่างนั้น ดังนั้นพระพุทธเจ้าท่านสอนแต่ความจริงเท่านั้นความไม่จริงแล้วท่านไม่สอน เรื่องให้ทานเรื่องรักษาศีลเรื่องทำความสงบนั้นคล้ายๆคือเป็นเบื้องต้น เป็นเบื้องต้นที่สุดแต่คนก็เลยติดเพียงแค่นั้น จึงว่าการก้าวหน้าไม่ค่อยมี ก็เลยเอามาเปรียบเทียบให้ฟังว่า เหมือนกับที่เราลงเรือไป เรือเราแตกกลางวังบางคนคนละเล่มกันนะเรือเนี่ยสมมติเอาเรือจาก ให้ว่ามีเรือคนละลำกันบางคนไปแตกกลางวังลึกๆจมน้ำลึกๆบางคนเรือไปแตกกลางวังแต่ว่าใกล้ๆเข้าไปตะฟังแล้ว บางคนเข้าไปแตกกลางใกล้ๆตะฟังเข้าไปบางคนไปถึงตะฟังปุ๊บแตกเลยก็มีเนี่ยเรือแตกนะยังว่าเปรียบเทียบเป็นการเปรียบเทียบเท่านั้นเอง บางคนรู้ว่าแต่นาน ยังตายก็มี บางคนจวนจะตายยังรู้ก็มีบางคนใกล้ๆจะหมดลมหายใจใกล้ที่สุดก็มียังจะรู้อันนี้ ดังนั้นแต่ว่าอันนี้ต้องเป็นทุกคน หนีไม่พ้น เพราะมันเป็นความจริงทางเราจะไปที่นี่เนี่ยคือไปตายนั่นเองเราจะไปตายนี่เองแต่ว่าตายเป็นลักษณะอย่างไรจึงว่าผู้ที่รู้อย่างนี้เราจะไม่กลัวตายเลย พระพุทธเจ้าท่านสอนอย่างนั้นจึงว่ายอมเสียสละ ทรัพย์เพราะรักษาอวัยวะ ยอมเสียสละอวัยวะเพราะรักษาชีวิตยอมเสียกระทั่งชีวิตเพราะรักษาสัจธรรม คือความจริงสัจจะอันนี้ไม่เปลี่ยนแปลงรีบพูดให้คนเข้าใจ เมื่อคนเข้าใจเราจะได้นำไปปฏิบัติ ในชีวิตประจำวันของเขาแม้เขาไม่ถึงที่สุดเขาก็จะได้ผ่อนคลายคือว่า หนักให้เป็นเบาเข้าไปคือ โลภโกรธหลงนี่จึงว่าเป็นพื้นฐานเบื้องต้น แต่มันจะขยับเข้าไปถึงอาการเกิดดับอันนั้น จะว่าอาการเกิดดับอันนั้นน่ะมันขาดแล้วดับสูญไปแล้ว แต่ว่าคนที่ ขาดสูญดับไปแล้วเรียกว่าพระอริยบุคคลท่านว่าอย่างไร ตำรานะคนที่เป็นพระอริยบุคคลนั้นตายแล้วจะไม่กลับมาเกิดอีกอะไร วันนี้คนที่ยังมีกิเลสอยู่นั้นตายแล้วจะได้มาเกิดอีกอะไรหลวงพ่อเคยถามเพื่อนหลายๆคน วันนี้สัตว์ที่เคยกินอาเจียน ตัวเองเนี่ยมีอะไรบ้างเคยถามอย่างนี้หลวงพ่อแนใส่เป้าหมายอันนั้นเองแล้วเราก็เห็นด้วยตากันอีกซะด้วยนี่นะ คนเนี่ยอาเจียนออกมาแล้วไม่กิน เพราะถ้าเป็นสัตว์แล้วอาเจียนออกมาแล้วจะกลับกินได้ อันนี้ก็เป็นคำเดียวกันที่คำที่หลวงพ่อพูดว่ามันหมุนไปเอง มันเป็นไปตามธรรมชาติของมันไม่ถึงตายนะหลวงพ่อพูดอย่างนี้เนี่ย สมมติเรามาปฏิบัติธรรมะนี่เอง รู้จักสภาพภาวะทุกข์แล้วกลับไปเฮ็ดทุกข์อีกแล้วเนี่ย อันนั้นแสดงว่ารู้จำ รู้จักแต่ยังไม่รู้แจ้งไม่รู้จริง เหมือนกับที่เราไปฟังเทศครูบาอาจารย์เทศเนี่ยโอ้เพราะดี จุใจดีเนี่ยแต่ความจริงเขาเอาอะไรให้ก็เอาไปหมดจริงว่า สุนัขมันกลับคืนไปกินอาเจียนมันอีกได้เหมือนกับที่เอาฝ้ายเส้นเดียวมาคลึงไว้ที่ตรงนี้ สตรีเพศกับพระอริยบุคคลเนี่ยนอน ไม่เป็นไรเลยอาบัติไม่มีท่านว่าอย่างนั้นพ่อแม่เราให้ฟังครูบาอาจารย์ให้ฟังเนื่องจากมันขาดไปแล้ว ถ้ามันไม่ขาดแล้วก็แปลว่าเป็นอาบัติเสมอไปท่านว่าอย่างนั้น แต่ความหมายมันกว้างแต่ความเดียวนั่นแหละพระพุทธเจ้าท่านสอนที่ว่า พระพุทธเจ้าตัดผมครั้งเดียวขาดเลย แล้วก็ผมก็ไม่ยาวอีกสักทีแล้ว หลวงพ่อไม่เข้าใจทีแรกโอ้ความจริงแม่จะพูดร้อยคำพันครับมีจุดสำคัญคือจุดเดียวเรียกว่าสัจธรรมแท้ ที่ว่าไม่เปลี่ยนแปลงไม่แปรผันคงที่ถาวรตลอดเวลา หลวงพ่อเข้าใจอย่างนั้นใครจะพูดยังไงก็ตามหลวงพ่อ ฟังได้ แต่ว่าพูดอย่างนั้นหลวงพ่อรู้จักพูดอย่างนี้หลวงพ่อรู้จักไม่ใช่หลวงพ่อจะเป็นพระอริยบุคคลท่านนั้นท่านนี้หลวงพ่อรู้จักเองเพราะหลวงพ่อเป็นอย่างนั้น เมื่อเป็นอย่างนั้นก็ต้องเข้าใจอย่างนั้นเมื่อไม่เป็นอย่างนั้นจะไม่เข้าใจเลย เคยให้ทานมาเคยรักษาศีลมาเคยไปทำความสงบมา ไม่รู้เลย ความสงบนี่หลวงพ่อไม่รู้ รู้ว่าสงบเนี่ยไปนั่งภาวนาดูลมหายใจมันสงบอันนั้นไม่ใช่สงบ คนไม่อยากสงบนะสงบไม่อยากสงบ <laughs> พูดยังไงดี ความสงบไม่อยากสงบอันนั้นเนี่ยคนนั้นไม่อยากสงบ คืออยากไปติดอยู่แค่นั้นเองจะว่าความสงบ ไม่อยากสงบ อันสงบแบบหลวงพ่อพูดนี่คือมันคาดออกไปแล้วจะว่าสงบก็ได้ไม่สงบก็ได้ เนี่ยความเพลิดเพลินเจริญใจไปอย่างนั้นที่ว่ามันเพลินกับอันนั้นเองหรือมันอยู่กับเช่นนั้นเอง มันเป็นสภาพเช่นนั้นของมันมีอยู่แล้วแต่ว่าทุกคนต้องไปประสบอันนี้หนีไม่พ้น นี่แหละอาการเกิดดับแท้ รับรองแทนพระพุทธเจ้า ว่าทุกคนไม่ว่าหญิงว่าชาย ไม่ว่าพระสงฆ์องค์เจ้าต้องประสบอันนี้ และก็ไม่ใช่ว่าเฉพาะคนไทยซะด้วยนะ คนจีน คนฝรั่งเศส คนอเมริกา หรือว่าให้ว่าคนนี่แหละจะถือศาสนาไหนก็ตาม จะเป็นเพศใดก็ตามต้องประสบอันนี้จริงๆเรียกว่าสัจจะแท้ไม่ต้องไปศึกษาว่าศาสนาคริสต์ศาสนาพราหมณ์ศาสนาอินดูอิสลามทั้งหมดเลย มันจะมารวมจุดนี้ถ้าหากไม่ม้วน ศพมันลงไปแล้วแปลว่ามีความสงสัยลังเลใจกังวลใจ คนกังวลใจแสดงว่ามันมืดอยู่ในใจมันเพราะมันยังไม่รู้จักทิศทาง เรือมันแตกกลางวังน้ำท่วมหัว ยันมาแรงๆมันก็ไม่บิดหัวเลยมันก็อย่างดีหมู่เพิ่นก็จะรู้จักมะพร้าวเนี่ย มะพร้าวดิบเอาไปโยนใส่น้ำเนี่ยมันจมแต่มันบ่เปลี่ยนได้บัดนี้มะพร้าวแห้งเนี่ยไปโยนปุ๊บลงมันพดขึ้นมาเกือบบิดน้ำมะพร้าวดิบดิบเปรี้ยวๆเขาเนี่ยโยนตุ้มลงไปดิยังมันค่อยฟูขึ้นมาน้ำมันยังท่วมหลักมันอยู่มะพร้าว มะพร้าวแห้งเนี่ยโยนปุ๊บลงไปสิมันจมปิ้งมันร้อนดันขึ้นมาจากพ้นน้ำขึ้นมากับฟูขึ้นเป็นน้ำสมมุติให้ฟังอันคนสงสัยลังเลใจถือศาสนาอะไรก็ตามแสดงว่ายังไม่รู้จักทิศทาง ยังไม่รู้จักทางออกเลยเหมือนกับนกขังไว้ในตุ้มนี้เอง แม้จะเรียน มหาจบประโยค9ก็ตาม แม้เรียนทางฝ่ายโลกได้ปริญญาเอกจาก10ปริญญาเอกก็ตาม คันถ้าไม่รู้อันนี้แสดงว่า ปราชญ์หรือบัณฑิตแบบนั้นยังปราชญ์ตำราบัณฑิตตำรา ถ้าคนเขียนหนังสือไม่เป็นอ่านหนังสือไม่ได้คนเงอะงะยังไงก็ตามเมื่อเขา พ้นไปจากอันนี้แล้วนั่นแหละปราชญ์แท้บัณฑิตแท้ อันนั้นน่ะควรศึกษาและควรปฏิบัติเนี่ยว่าทำเราใดเป็นไปเพื่อความเบียดเบียนตนเองและเบียดเบียนคนอื่นนั้น ไม่เป็นธรรมไม่เป็นวินัยไม่เป็นคำสอนของพระพุทธเจ้าไม่ควรศึกษาและไม่ควรปฏิบัติเราไม่รู้ หลวงพ่อไม่รู้จริงๆไม่รู้ก็ต้องศึกษาต้องปฏิบัติไปเห็นอาจารย์องค์ใดเว้าเก่งก็ต้องแม่เพราะหูนี่ท่านรู้ดีเป็นอย่างนั้น องค์ใดพูดไม่เก่งไม่พอโอ้ยไม่เป็นหน้าฟังเนี่ยไม่รู้อย่างเพราะเราไม่รู้เรายังเป็นน้ำกับมะพร้าวที่โยนตุ้มลงไปมะพร้าวเปียกมะพร้าวแห้งนะเอาลองก็ได้บ้านวัดสนามไหนเนี่ยไปถามมุขบานี่หลายองค์อ่ะขอเอามะพร้าวเนี่ยโยนลงในคลองนี่น่าสิเนี่ยถามหลวงตาอะไรหลวงตาไพฑูรย์นี่ก็ได้ หลวงตาไพฑูรย์ขอมะพร้าว จากลูกหน้าท่านเอามะพร้าวแห้งสักลูกหนึ่งในมะพร้าวดิบสักลูกหนึ่งไปโยนแล้วก็ได้ ทดลองก็ได้ นี่เป็นพิสูจน์เห็นด้วยตาวัตถุอันนี้ นี่แหละที่ว่ามันมีความสงสัยเพราะเราไม่รู้จุดนั้นเพียงแต่ว่า ทานให้ใครก็ได้ ได้คือการบุญนะแต่ว่าจุดนั้นมันใช่เป็นบุญแล้วไม่เป็นบุญไม่เป็นบาปจะเหนือทุกข์เหนือสุขเหนือดีเหนือชั่ว ก็เหนือเกินอะไรก็ได้เพราะมันไม่มีอะไรคน เราต้องเห็นอย่างนั้นดังนั้นจึงว่าทานให้พระโสดาบันนั้นท่านจะซี่ไปเลยไปนี่ แต่จะถึงไม่ถึงก็ไม่รู้แหละเหมือนกับที่เราเรือเราแตกกลางวังเนี่ย น้ำมัน ไม่ลึกเท่าไหร่เรือเราแตกปุ๊บเราจมลงไปเรายั่งถึงเพียงคอ แต่จะอยู่เพียงคอได้ไม่ได้มองเห็นตะฟังจะเดินไปไม่ได้น้ำไหลมันต้องลอยไปแบบนี้ บางทีไม่ถึงตะฟังตายกลางวังก็ได้ บางทีคนที่ว่า เรือพายเรือไปแล้วมันแตกปั้วเลยไปเรือเราเพนะสมมติเอานะเรือเราโปดไปแตกน้ำกลางเพียงกลางขานี่ เขาเดินไปบัดนี้น้ำผ้าน้ำเชี่ยวน้ำไหลแรงๆมานะหลวงพ่อเคยเปรียบเทียบเรื่องที่ฟัง จ้างไม่อยู่เลยจำเป็นต้องล้มลอยไปบางทีไม่ถึงตะฟังตายก็มีนี่ บัดนี้คนที่ เรือพายไปใกล้ๆตะฟังเนี่ยแตกปุ๊เลยบัดนี้น้ำพอเพียงกลางแคงเนี่ย เดินไปได้สบายไม่จะไหลขนาดใดก็ไม่ล้มเลยคนนี้ เดินไปได้ขึ้นไปบนบกได้สบายอันนี้แสดงว่าคนที่รู้จักจุด ที่หลวงพ่อพูดเนี่ยรู้จักจุดจะไปไว้จุดไหนเนี่ยเขาว่าอย่างนั้นมีความหมายอย่างนั้นเนี่ยว่าวันนี้ต้องมาแสะกันเพราะว่าตอนสันเนี่ยต้องพูดให้ฟัง คนมาปฏิบัติธรรมะต้องเข้าใจอย่างนั้นแม้จะไปเป็นครูสอนคนก็ต้องเข้าใจอย่างที่ตัวเอง อย่าไปเข้าใจคนอื่น บัดนี้คนอื่นจะรู้ตัวเราเนี่ยดีเหนือเราไปไม่ได้เรียกว่าสัมมาทิฏฐิกับมิจฉาทิฏฐิมันอยู่ที่ตรงนี้ ทิฏฐิเราเห็นอย่างนี้ เห็นว่ามันถูกต้องกับคำสอนของพระพุทธเจ้า ได้ยังไงก็เรารู้พระพุทธเจ้าว่า เรื่องนั้นมันเป็นอย่างนั้นเรื่องนั้นมันเป็นอย่างนั้นก็ท่านก็ว่าคือให้ทานรักษาศีลทำความสงบท่านว่าอย่างนี้และเข้าฌานออกฌานท่านว่าอย่างนั้นนะ คำพูดเรื่องเหล่านี้และอาการเกิดดับ พระพุทธเจ้าตัดผมครั้งเดียวหรือว่าเสี่ยงธาตุเสี่ยงขันธ์อะไรทั้งหมดเลย มันจะมารวมจุดนี้เมื่อรวมจุดนี้ปุ๊บเราจะรู้จักทั้งหมดเลยไม่มีการปิดบังทั้งหมดเลยเดี๋ยวว่าเราได้กระแจลูกเอกแล้วเนี่ยเปิดปั๊บ ไขออกมาเลยเราจะได้รู้ดีอันนี้เลยว่าทางด่วนไม่มีติดไฟแดงไฟขาวไม่มีติดไฟเลยทางด่วน เราเคยพูดกับเพื่อนหลายหลายคนคนเกิดมาจะนอนกิ้งพลิกไปหรือ จะเดินไปที่ไหนหรือกับว่าคนเดินเกิดมาแล้วคลานไป แล้วก็คนเนี่ยย่างไป คนหนึ่งวิ่งไป คนหนึ่งขี่ล้อขี่เกียนไปคนหนึ่งขึ้นรถยนต์ไปคนหนึ่งขึ้นเครื่องบินไปใครจะดีกว่ากัน แต่อันตรายมีเหมือนกันนะสมมุติเอานะ ถ้าคนกิ้งไปกับบางทีทุกหลักทุกตอก็มีเจ็บก็มีคนคานไปก็ดีมันเนี่ยเจ็บปวดรวดร้าวไปก็มีตายก็มีเนี่ยเป็นอย่างนั้น วิ่งไปบัดเนียไปซนหลักซนตอ มันไปแรงเนี่ยวิ่งไปตายก็มีเนี่ยเป็นอย่างนั้นไม่ถึงที่ก็มีบัดนี้คนนั่งรถยนต์ไปถ้ารถคว่ำตายก็มีเพราะคนขับไม่ดีเนี่ยรถก็ไม่ดีเนี่ยเป็นอย่างนั้นคนขึ้นเครื่องบินก็เหมือนกันขึ้นเครื่องบินไปเครื่องบินไปเสียกลางอากาศตายก็มีเนี่ยมันสมมุติอย่างว่าให้รู้จักจริงๆถ้าหากไม่รู้จักจริงๆเราจะเก้อเขินนี่การที่สอนคนก็ตามหรือพวกเราที่ไปปฏิบัติก็ตามเลือกไม่ได้ เลือกครูเลือกอาจารย์ไม่ได้ แล้วก็ซื้อเสียงอันใดอาจารย์องค์ใดดีมีชื่อเสียงหลวงพ่อชอบอยากไปอย่างนั้นความจริงแล้วไม่ใช่อย่างนั้น อันนี้พูดความจริงโดยเปิดอกวันนี้เป็นวันที่สองแล้วนะ วันที่สองปีใหม่ วันนี้เป็นวันศุกร์ วันที่2วันศุกร์เดือนมกราคม 2530 เป็นปีใหม่ล้วนๆไม่ใช่ปีเก่าแล้วจะพูดเรื่องใหม่ล้วนๆพูดเรื่องคนที่จะไปใส่เรื่องชีวิตของเราจริงๆ ถ้าหากว่าเราไม่รู้อย่างนี้ให้ทานดีแล้วรักษาศีลดีแล้วไปทำความสงบดีแล้วแต่ว่ามันไม่รู้ อันนี้จะให้ทานก็ได้ รักษาศีลก็ได้ ไม่ให้ทานก็ได้ไม่รักษาศีลก็ได้ ไม่ทำความสงบก็ได้ทำความสงบก็ได้เมื่อถึงจุดนี้แล้ว เรียบร้อย ทุกอย่างประมวลลงนี้ทั้งหมดเลยดังนั้นจึงสภาวะสัจจะธรรมแท้เปลี่ยนแปลงไม่ได้ทุกคนต้องตายจริงๆ ตายจริงๆแต่ในขณะที่เราจะตายเนี่ย ได้มีครูบาอาจารย์เล่าให้ฟังว่าพระพุทธเจ้าจะตายแล้วพระสาวกเข้าสารตามไป อันนั้นมันเป็นคำพูดนะคือรู้วิธีอันนี้ พระสาวกต้องรู้อย่างนี้ถ้าหากไม่รู้อย่างนี้แปลว่าไม่รู้เรื่องเลยไม่ใช่เข้าสารตามพระพุทธเจ้าไปแล้วโอ้พระพุทธเจ้าเข้าสารนั้นสารนี้อันนั้นเป็นคำพูดของคนที่พูดอย่างนั้น ตัวหลวงพ่อเข้าใจอย่างนั้นเข้าใจอย่างนั้นจริงๆเดี๋ยวนี้นี่มีใครมาโจทย์เป็นอาบัติปราชิกขาจากกรมภิกษุแล้วได้ ไม่งอเลยคนจะพูดยังไงก็ไม่งอเลยเพราะจะพูดความจริงแล้ววันนี้ ถ้าไม่พูดความจริงแล้วก็มันจะเป็นโรคเรื้อรัง ถ้าหากไม่มีความสามารถผ่าตัดแล้วก็ ไม่ดีเลย ที่หมอ กับคนป่วยเนี่ยคนป่วยไปโรงพยาบาลนะ บางคนหมอก็จะไปลูบคลำให้ เอายาอันนั้นให้กิน แล้วก็ระงับได้เรียกว่ายาแก้ปวดหัวก็ได้ยาแก้ปวดเนี่ยก็ดีได้แต่มันไม่ดี มันจะกลับขึ้นมาปวดอีกตื่นถ้าหมอดีเขาจะ เข้าไปปวดนะอย่างสมมุติหลวงพ่อเป็นมะเร็งเนี่ยเขาตัด มันไม่หมดมันก็กลับขึ้นมาเป็นอีก ถ้าหมอดีเขาจะตัดปุ๊บทั้งหมดเลย แล้วโรคอันนั้นจะไม่กลับขึ้นมาจริงๆอันนี้ก็เช่นเดียวกันที่หลวงพ่อพูดเนี่ยถ้าหากไม่รู้อันนี้แล้วคนนั้นจะชี้จุดนั้นจุดนี้ไปไม่เศร้าเลย แล้วเราเป็นผู้ไม่รู้นะก็ถือว่าจุดนั้นสำคัญจุดนี้สำคัญสำคัญทุกจุดแต่ว่าจุดเดียวนี้สำคัญ จุดนี้แหละสำคัญทุกคนน่ะ ทุกคนจะประสบเรื่องนี้จริงๆที่หลวงพ่อพูดเนี่ย ไม่มากก็น้อยทีเดียวแต่ว่าแป๊บนึงเนี่ยอันนี้หลวงพ่อได้ยินพ่อแม่ปู่ย่าตายายเล่าให้ฟัง คนเกิดมาเนี่ยทำบาปทำกรรมยังไงก็ตามจะไปตกนรกตกอเวจีที่ไหนหลวงพ่อไม่รู้คราวนั้นครูบาอาจารย์ก็เล่าให้ฟังพ่อแม่ก็เล่าให้ฟังคนเป็นอนันตริยกรรมท่านว่า พระศรีอริยเมตไตรเนี่ยมีอายุ 80,000 ปีท่านว่าอย่างนี้จะมาเป็นพระมหากษัตริย์ครองราชสมบัติอยู่ 40,000 ปี และจะได้เป็นพระพุทธเจ้าเป็นพระอรหันต์พระศรีอริยเมตไตรนี่ 40,000 ปีท่านว่า แล้วคนที่ทำบาปกรรมหนักจะไปตกอยู่อเวจีพุ่น พระศรีอริยเมตไตรมาเกิด มาตรัสรู้ ประกาศพุทธศาสนาอยู่ 40,000 ปี วันนี้คนตกอยู่ในอเวจีบุญเห็นแสงพระศรีอริยเมตไตรแป๊บพอปันฟ้าแมบนี่ว่าท่านพ่อแม่วายฟังอันนั้นก็คำเดียวอันนี้นี่เอง ไม่อื่นไกลเลยมันประมวลลงที่ว่าสัจจะธรรมแท้ทุกคนต้องหนีไม่พ้นนะ เดี๋ยวนี้กล้าได้จริงๆนะกล้าได้มาจริงๆว่า20 กว่าปีแล้วพูดมาอย่างนี้มา ใช่ไหมรู้อย่างนี้แล้วนี่ของจริงแท้ๆเชื่อไปฟังได้ทุกคนใครจะพูดอย่างไรฟังได้แต่ว่าพูดไปอย่างนั้นแหละ ซีโน่นซีนี้ทิศนั้นทิศนี้เอาทิศใดก็ตามเถอะมันจะไปที่ไหนก็ไปเถอะมันต้องประมวลลงนี้ อย่างว่าทุกคนต้องตายฟังเอาเพียงตายจริงๆตอนที่จะตายเนี่ยเราจะดำมืดตายหรือเราจะใต้ไฟตายเท่านั้นเอง ถ้าหากเราใต้ไฟเดินทางเดี๋ยวนี้นี่ก็ไฟมอดกันยังจะลำบาก ถ้าไปกลางวันน่าจะไม่ลำบากเลย เนี่ยอย่างนี้อันนี้ก็เช่นเดียวกันการฟังเทศใครจะพูดเรื่องใดฟังได้ เพราะเรามีหูทิพย์แล้วเข้าใจแล้ว ธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้าเป็นสิ่งที่ลึกลับ และก็สบายที่สุดและก็ยากที่สุดเมื่อยังไม่มีปัญญาก็ฟังยาก เมื่อมีปัญญาเมื่อเห็นแจ้งรู้จริงฟังสบายแม้จะพูดแง่ใดก็ต้องมารวมจุดนี้พูดแง่ใดก็ต้องมารวมจุดนี้จึงว่าพระสาวกเข้าสารตามพระพุทธเจ้าใครเขาพระองค์ใดเขาถามมหาดิเรกจะรู้จักดิองค์ไหนเข้าสารกับพระพุทธเจ้าตายนะ
อนุรุทธะ
เข้าสารอันนั้นแสดงว่ารู้จักเหมือนกันกับพระพุทธเจ้าท่านว่าอย่างนั้น ให้เข้าใจไกลๆพระพุทธเจ้าสอนยังไงรู้จักตามขั้นตอนไปกับพระพุทธเจ้าท่านว่าอย่างนั้นแต่เราก็เลยเข้าสารตายพระพุทธเจ้าตายแล้วกลับคืนมาเข้าสารแล้วออกสารได้อันนั้นเป็นการเข้าใจถูกแล้วแต่ว่าถูกแบบอยู่ในถ้ำถูกแบบอยู่ในถ้ำไม่รู้จักรูปทรงของถ้ำ ถูกอยู่แบบในมุงไม่รู้จักรูปทรงในมุงไม่ได้ออกจากมุงเลยอันนี้ก็แสดงว่ารู้อย่างไม่รู้ รู้อย่างไม่รู้สงบไม่อยากสงบให้เข้าใจอย่างนั้นแต่อย่าสุดเชื่อหลวงพ่อนะที่ว่าคำสอนทุกประโยคพระพุทธเจ้าตรัสบอกอย่าเชื่อถือ โดยเขาพูดตามกันมาอย่าเชื่อถือโดยเขาเล่าลือตามกันมาอย่าเชื่อถือเห็นเขาทำกันมาอย่าเชื่อถือว่ามันมีในตำราอย่าเชื่อถือแม่ครูบาอาจารย์ของตัวเองกันทั้งนั้นแล้วการคาดคิดดนเดาไม่ได้ธรรมะอย่างที่หลวงพ่อพูดคำสอนของเจ้าจะคิดเอาล่วงหน้าไม่ได้ จะรู้ก่อนไม่ได้ หลวงพ่อก็เคยคิดเช่นเดียวกันว่าตีความหมายมันต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้นั่นแหละเป็นอนันตริยกรรมไม่อื่นไกลเลยพูดกล้าๆอย่างนี้แหละเนี่ยเป็นเหล็กเหนียวแท้ๆเนี่ยฟันขาดจริงๆนี่แหละถ้าไม่ผ่าตัดลงเขานี่ก็ต้องมันจะเป็นโรคเรื้อรัง มันเป็นโรคเรื้อรังจริงๆถ้าหากไม่ผ่าตัดลงแล้ว มันจะค่อยก่อตัวมาเป็นโรคเรื้อรังดังนั้นให้ทุกคนเข้าใจว่าเราต้องพยายามตัวเราคาดคิดไม่ได้ ตำราจะไปเชื่อมันแต่อย่าไปทำลายตำรานะ เราต้องพยายามปฏิบัติให้มันเป็นระยะมันเป็นอ่ะไม่ต้องถามใครเลย หลวงพ่อเปรียบให้ฟังแล้วเนี่ย
เสียงช้อน
ฮะ นึกว่าผมบอกท่านว่า คันเทศหมดได้เคาะเลย
ว้าว
<laughs> เอาละที่พูดวันนี้ก็เห็นว่าสมควรแก่เวลาแล้วท้ายที่สุดนี่ขอให้พวกเราทุกคนทั้งพระสงฆ์องค์เจ้าและญาติโยมผู้ที่มีศรัทธามาประพฤติปฏิบัติธรรมในระยะเวลาวัดสนามในเปิดอบรมมาตั้งแต่วันที่30ตอนเย็นวันที่31ลงมือทำกันมาอย่างจริงจังวันที่1วันนี้ก็หนักเข้ามาวันที่2วันนี้ก็คงจะจริงจังกว่าวันที่31กับวันที่1เพราะวันที่2วันที่3ก็จะเข้มงวดกว่าไปวันที่4ก็จะเร่งรัดตัดตอนบางทีอาจจะประสบปุ๊บออกก็ได้นะดังนั้นครูบาอาจารย์พระพี่เลี้ยงหลายองค์ ก็ต้องคอยแนะนำตามจังหวะผู้ที่มีศรัทธาก้มหน้ามาให้เราสอนจริงๆแล้วเราต้องสอนจริงๆดังนั้นวัดสนามในในขณะนี้นะเนี่ยพระจำนวนนี้ ต้องอยู่ในความปกครองของอาจารย์ทองอาจารย์ทองต้องพลิกได้ แล้วก็คว่ำได้หงายได้แต่ไม่ใช่พลิกเปี้ยนนะเราต้องปรึกษากันจะทำอะไรพูดอะไรต้องผสมประสานกันเมื่อเราผสมประสานกันแล้วงานก็ต้องเดินไปจะมาถึงจุดนี้จริงๆถ้าหากว่าไม่ผสมประสานงานกันแล้วคนนั้นดึงไปคนนี้ดึงมาเหมือนกับนกขังอยู่ในกรงนั่นเองออกไม่ได้หรือจะเปรียบว่าเรือเราไปแตกกลางวัง น้ำจะท่วมศีรษะเรายันขึ้นมาไม่แรงมันจะไม่มองเห็นตะฝั่งเลยถ้าหากว่าเรือแตกใกล้ๆกลางตะฝั่งแล้วเราจะมองเห็นถึงไปไม่ได้ก็จะไม่สงสัยขอให้ทุกคนทุกคนพบเอากับชีวิตอันประเสริฐจริงๆในระยะอันใกล้เด็กจงทุกๆคนเถิด